สวัสดีครับ ผมปอล้อโตคัสตอมช็อปครับผม วันนี้เอาอีกหนึ่งคันครับที่เพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆครับมาให้ชม ก็ เป็นรุ่น Harley Sportster S นะครับผมปี 2022 คันนี้นะฮะ คันนี้จากสมุทรสาครนะครับ ก็ยังคันนี้แปลกกว่าคันอื่นคือคันนี้จะเป็นท่อเดิมแล้วทำล้อโตหลังเฉยๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาพามาชมรายละเอียดที่ผมแต่งไปนะครับ เพราะลูกค้า เน้นว่าอยากเดิมๆแต่เปลี่ยนแต่ล้อหลังนะครับ ก็จะมี นะครับชุดด้านหน้ายังเป็นของเดิมทั้งหมดครับล้อแม็กเดิมทุกอย่างเดิมครับรถวิ่งอยู่ 500 กว่าโลครับ เปลี่ยนแฮนด์ตรงครับ แฮนด์ตรงงานจากพี่แสนนะครับสุราษฎร์ธานีครับเช่นเคยครับงานสวยๆดูแฮนด์กันก่อน แฮนด์สวยครับแฮนด์ตรงครับตรงรุ่นใส่กระจกปลายแฮนด์ได้ด้วยนะครับมีเกลียวอะไรเรียบร้อย ก็รายละเอียดพวกของแต่งก็จะมีพวกกันล้มเนี่ยเจ้าของเขาแต่งจากที่ศูนย์ไม่ค่อยได้ขับนะครับแต่อยากทำล้อโต คันนี้เป็นท่อผ่านะครับ สำนัก MB Custom คือเจ้าของเขาทำมาก่อนนะครับคือท่อเดิมมาไปผ่าแต่พอจะใส่ ยางล้อโต240เนี่ยผมก็จริงๆไม่มั่นใจนะเพราะว่ามันเคยวัดแล้วมันติดนะฮะแต่ก็หาวิธีทำจนได้เพราะเขาก็ไม่เปลี่ยนท่อด้วยแหละซ้อน2นะครับคันนี้ดูจากตัวรถก่อนก็จะมีพักเท้าของศูนย์นะครับ พักเท้าคนซ้อนครับแต่งมา สวิงงานผ่าขยายเรียบร้อย ล้อแม็กครับเป็นของแต่งของแฟตบอยนะครับผม ล้อเนี่ยถ้าเป็นของแฟตบอยเขาสั่งเองจากเมืองนอกนะครับ เดี๋ยวให้ดูลายใกล้ๆก่อน เป็นล้อแต่งที่จริงๆไอ้ตรงก้านจะเป็นโครเมียมครับแต่เนี้ยเอาไปทำสี powder coat เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นสีเดียวกับล้อหน้านะครับทำสีจาก MXB ครับคุณเบลนะครับพิษณุโลกเจ้าเดิมที่ผมทำประจำ เพิ่มเติมด้านหลังครับยังใช้จานเบรกเดิมพอใช้จานเบรกเดิมใส่กับล้อ Softail ก็ต้องมีตัวอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์จานเบรก ของแบรนด์ผมเองครับ PLT และแกอยากได้ คาลิปเปอร์หน้านะครับ แต่ก็ต้องหารุ่นที่ตรงกันไม่ใช่เอาหน้ามาใส่ก็ได้ครับแต่รุ่นเดียวกันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรเดนเมาครับโอ้เบรกแน่นอยู่ ขาเบรกก็ของผมเองครับ แบรนด์ PLT นะฮะคันนี้ พวกบังโคลนอะไรพวกเนี้ยเจ้าของเขาใส่มาก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้รอแค่ป้ายทะเบียนข้างสั่งยังไม่มา ยางหลังเป็นดันลอปนะครับ เพราะว่าจริงๆเขาอยากได้ลายของ Bridgestone แต่เผอิญ Bridgestone ของขาดตลาดครับช่วงนี้ก็เลยเลือกไปเลือกมาก็ของดันลอปที่ติดรถออกศูนย์นะฮะก็ราคาก็ค่อนข้างจะแรงหน่อย ครับคันนี้ผมใส่บังโซ่อะไรให้มันดูเดิมๆเพราะเจ้าของไม่ได้เน้นแต่งให้มากครับก็เลย มันลองดูว่า feel การแต่งเดิมๆมันจะเป็นประมาณไหนครับเนี่ยพอใส่ล้อสองดูเหมือนออกโรงงานนะ บังสายพาน ใส่ได้เหมือนเดิมปกติครับ พูเล่หลัง นี่ครับแล้วก็ไฟท้าย ไฟเลี้ยวในตัวของ Killer Man ครับจิ๋วแต่แจ๋วครับแต่ราคาไม่จิ๋วเลยฮะ ราคา 8,000 กว่าบาท 8,900 ตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ มาดูเดี๋ยวจะว่าไม่สว่างนะ ผมเปิดไฟขอทางกัน ตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับ ดูครับ ดูไกลๆครับ โคตรสว่างครับบอกเลย เล็กๆครับไฟเบรกนี่ไม่ต้องห่วงครับโอ้โหแบบแสบตา ขนาดตอนเช้าโอเค ก็รายละเอียดหลักๆก็มีแค่ทำชุดหลังนะมีเก็บอย่าง powder coat ก้านเกียร์อะไรเงี้ยครับเล็กน้อยเพราะว่ายังทุกอย่างยังเน้นเดิมขนาดไฟหน้าไฟเลี้ยวหน้าก็ไม่เปลี่ยนนะครับ คือยังเป็นอย่างนี้ก่อนคือเดิมๆดูให้เดิมๆแต่ล้อหลังโตครับ ก็ถือว่าลงตัวครับบางคนว่าเฮ้ยพี่ต้องแต่งเยอะไหมต้องทำอะไรมันสวยไหมจริงๆไม่ต้องก็ได้ครับ รถเดิมๆแค่เปลี่ยนล้อหลังโตมันก็ดูสวยครับดูลงตัวมากครับในกล้องอาจจะดูล้อใหญ่เวอร์นะแต่คันจริงๆคือมันกำลังสมส่วนครับ เพราะว่าเลนส์ต้องรู้ก่อนว่าเลนส์กล้องมันโค้งครับ มันเลยจะดูโตมากอะไรอย่างนี้ จริงๆสมส่วนสวยอยู่ครับ ผมว่าเต็มกำลังพอดีการขับขี่ปกตินี่ออกไปขี่มานะครับเรียบร้อยไม่มีปัญหาครับ โอเคครับสนใจ Sportster S นะครับ ก็ทำล้อโตล้อหลังหรือล้อหน้าดิสเบรกคู่โน่นนั่นนี่อย่างที่เคยเห็นไปนะครับในช่องผมก็สนใจก็มาตกแต่งได้ครับอ๋อคันนี้ จะจบที่ผมก็ประมาณแสนนิดนึงครับ104,000มั้งจำไม่ผิดนะอันนี้ไม่รวม ล้อแม็กนะครับล้อแม็กเจ้าของเขาสั่งเองผมไม่รู้ราคาว่าเขาสั่งมาเท่าไหร่ แต่ปกตินะอย่างที่ถ้าใครถามอีกเรื่องนึงก็ชอบ ที่สนใจถามกันมาก็จะมีราคาทำล้อโตเท่าไหร่ก็เริ่มต้นที่ 80,000 บาทบวกนะครับก็จะรวมล้อแม็กมือ2ยางยังพวก detail เนี่ยก็มาคุยกัน ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับทำก็3อาทิตย์จบแต่คันนี้ ตีว่า1เดือนเพราะว่าติดปีใหม่ <laughs> อะไรติดอยู่ขนส่งปีใหม่ไป5วันครับโอ้โหช้าไปกว่ากำหนดไปนิดนึง โอเคครับผม ขอบคุณครับผม ที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ อ๋อทิ้งท้ายครับเพิ่มเติมจากเมื่อกี้ผมลืมผมว่าต้องมีคนถามเรื่องเสียงท่อว่าท่อเดิมๆนะครับ เนี่ยพอผมแค่ทำตัวต่อครับขยับออกมาพยายามหาแนวองศาไม่ให้ติดปีกยางเนาะ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่านะฮะเสียง ท่อเดิมผ่าจะเป็นยังไง แต่อย่างที่ใครเคยเล่นน่าจะรู้ว่าท่อสูตรผ่านี่แบบดังมากครับท่อแต่งด้วย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงครับรอแป๊บหนึ่งสตาร์ทกัน ผมว่าเสียงเพราะดีนะนุ่มแล้วมันไม่แผดหนวกหูครับ สำหรับท่อเดิมผ่านะครับ แต่ก็เป็นอุปสรรคในการทำล้อโตผม เสียงนุ่มครับ นุ่มแบบนุ่มเลย ไม่แหบนะ โอเค สวิตช์ปิดไม่ปิดด้วยอ่ะ <laughs> คันนี้มีปัญหาเรื่องสวิตช์นะครับ สวิตช์ซ้ายขวาหน่อยๆนะ เป็นปัญหาของรุ่นนี้เขานะฮะ ก็เดี๋ยวเจ้าของจะไปเคลมกับศูนย์นะครับ ก็ว่าถึงเรื่องท่อก็เพิ่มเติมจากเมื่อกี้ก็ผมถือว่าเสียงเพราะนะ เพราะแบบนุ่มมันไม่หนวกหูดีแล้วเดิมๆดีด้วย แต่บางคนถ้าท่อสูตรก็สวยนะครับ สวยหลายๆแบรนด์นะครับที่เอามาใส่กันที่ได้ชมนะฮะ โอเคครับ คันนี้ก็ เป็นแนวทางให้กับผู้ที่สนใจที่อยากจะแต่ง Sportster S ล้อโตหรือว่า custom อย่างอื่นนะครับ ผมค่อนข้างจะมีอะไหล่คันนี้เกือบทั้งหมดแล้วฮะเดี๋ยวรอชมคันโหดๆคันนู้นนะครับ คันสีน้ำเงิน คันนี้น่าจะสุดละ อีกไม่นานครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม สวัสดีครับ